KingPower Birthday สามสิบห้า
ครับ
สามสิบห้าปียิ่งใหญ่เลย
ปี
ก็ยิ่งใหญ่จริงๆสมคำล่ำลือนะฮะมี จากที่เราเห็นคือมีหลายสิ่งหลายอย่างมากนะครับผมแล้วก็เอ่อต้องบอกว่าใครที่แบบอยู่กับ KingPower มาเป็นเวลานานก็จะรู้ว่าแบบโหนี่คือแบบอะไรที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆ ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนมาครับผมกับอ่า festival นี้นะมันมีความเป็น DelightAndSurprises นะครับผมไงก็มาแล้วเชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อืมวันนี้เราก็มีความพิเศษมาจากแฟนๆด้วย
ครับผม
เป็นอะไรยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้มีโชว์ Feeling Good ครับผม ซึ่งเป็นโชว์ที่เราเล่นไว้ในอ่าครับผม เอาไม่เกี่ยวผมนะโอเค
เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ครับผม Feeling Good ซึ่งเป็นเป็นโชว์หนึ่งที่เราเคยร้องไว้ในคอนเดี่ยว แต่วันนี้เรามาตีความในรูปแบบใหม่
อืม
มีความเป็น Delight มีความเป็น Surprise มี Happy อ่า Celebration ครับผมมันมีความแบบเนี่ยมันมีความแบบ happy ความอบอวลอยู่ ก็คือจะตีความอีกแบบหนึ่งแล้วก็เต็มไปด้วยแบบ choreograph dancer หรือว่าแบบต่างๆที่มันแตกต่างออกไปก็เป็นมุมใหม่ๆครับ
ได้โชว์กับน้องเนยอาโปแล้วก็ต้าเหนิงด้วยค่ะกับโชว์นี้
ครับ ก็เอ่อดีครับผมรู้สึกว่าได้เจอแบบพี่ๆน้องๆที่เราเคยเจอกันมาแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบน้องเนยอย่างเงี้ยหรือว่าเอ่อต้าเหนิงอิงฟ้าหรือว่าหมูนั่นเองนะฮะครับผมแล้วก็เจอคุณแมวอโปด้วยยายเหมียวยายเหมียวโปนะครับผมก็ไม่ได้เจอกันนานก็รู้สึกว่าเออคิดถึงแล้วก็ได้มาทำโชว์ด้วยกันก็รู้สึกดีครับ
แฟนๆดีใจมาก moment ที่แบบอืมยืนอยู่ด้วยกันบนเวทีกับอาโปอีกครั้งหนึ่ง
ก็ผมก็ดีใจนะผมรู้สึกว่าผมก็นึกถึงช่วงเวลาเก่าๆวันนี้ก็เจอพี่พี่ปอนแล้วก็เจอพี่โป แบบเหมือนพอได้มายืนบน stage ด้วยกันก็เออคิดถึงช่วงเวลาที่เราได้ได้โชว์ด้วยกันอะไรเงี้ยก็ก็สนุกครับผมแล้วก็ขอบคุณ KingPower ที่พาพวกเรามารวมตัวกันตรงนี้ครับ
เหมือนหลายๆ moment เพื่อแบบเขาจับจิ้นว่าเป็นเพื่อนซี้เรือผี
อ๋อเรือผีเหรอครับใครจะแล่นล่ะทีเนี้ย
ใครจะนำเนาะ
ใครจะแล่นอ่ะ
เออ
เออครับผมก็เอาว่าคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะครับผมสองคนนี้สองแมวตัวนี้นะฮะ
อืม
เออ
มีโอกาสที่เราจะได้ขึ้นโชว์ด้วยกันอีกไหม
ก็คิดว่าอนาคตก็คงมี
อืม
อะไรบางอย่างมาให้สนุกแหละแต่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ก็ต้องรอดูครับผมยังไม่ยังยังไม่รู้ครับผมแต่ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นอะไรก็สนุกได้เจอเพื่อนสนุกมากครับ
แต่ที่แน่ๆปีทองเราจริงๆตั้งแต่
ปีทองมาก
ครับ
ต้นปีจนถึงวันนี้
ครับผม
รับงานไม่หยุด
คิวงานแน่นมากทำงานเหมือนร้อนเงิน
คิวแน่นมากเออ
เอ่อทำงานเหมือนแบบว่าติดติดหนี้แบบว่าเออประมาณสามพันล้าน
ติดหนี้ อืม
แต่จริงๆคือไม่ใช่แหละผมว่าไม่ชอบอยู่นิ่งๆอะไรเงี้ยแล้วก็การได้ทำงานกับหลายๆอย่างในภาพยนตร์หรือว่าหรือเพลงเองก็ตามอะไรเงี้ยได้ได้โชว์กับศิลปินแบบปีนี้เหมือนปีความฝันอะได้ทำอะไรหลายอย่างมากที่ที่หลากหลายมากที่อยากทำแล้วมันได้ทำในปีเดียว ซึ่งก็โหแล้วมันยังไม่จบปีด้วยอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกว่าเอ้ยดีจังเว้ยเอ้ยปีเนี้ยครับ
อืมตอนแรกนึกว่าทำทำงานเพื่อเก็บเงินจะแบบทำซีรีส์
อ๋อ
ทำหนังของตัวเองอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ครับจริงๆทำงานด้วยความชอบของตัวเองล้วนๆเลยอะไรเงี้ยก็แค่อยากทำงานอยากร้องเพลงอยากทำงานเนี้ยงานงานศิลป์อะไรเงี้ยผมก็
อืมอืม
คือมันมีช่วงเวลาที่มันไม่ได้ทำไงแต่พอได้ช่วงเวลาที่ได้ทำก็รู้สึกว่าเออ เอาให้เต็มที่
มีอะไรที่เจฟอยากทำที่ยังไม่ได้ทำ
เอ่อซีรีส์ของตัวเองก็ยังไม่ยังไม่ทำครับผมแล้วก็จริงอยากเล่นภาพยนตร์อีกอยากเล่นภาพยนตร์อีกอยากเล่นซีรีส์หรืออยากอยากพากย์เสียงอะไรเงี้ยเอออยากอยากลองดู
แล้วงานหนังนี้ติดต่อมาอีกไหม
มีมีครับมีครับก็ตอนนี้ก็ดูลองยังดูบทอยู่ว่าว่าอันไหนอย่างที่แบบผมก็จะค่อยๆเพราะว่าเวลาเราค่อนข้างจะจำกัดเพราะฉะนั้น เราจะ dedicate เวลาเรากับภาพยนตร์เรื่องนึงอ่ะค่อนข้างจะต้องแบบ ถี่ถ้วนนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้งานออกมาดีจริงๆโดยที่แบบเฮ้ยเรามีเวลาแค่นี้เราให้เขาไม่พอหรืออะไรเงี้ยก็อยากให้มันดีจริง
ตอนนี้งานเจฟของงานของเจฟเองอ่ะมันแน่นขนาดไหน
นั่นขนาดก็ก็ยัง คือมันในมันมีวันพักครับแต่ว่าวันพักเหล่านั้นน่ะมันก็จะประกอบไปด้วยการ ประชุมและตัดสินใจและเขียนเพลงและต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะมี เพลงอะไรฮะอ๋อคือไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่ว่าคือคือเนี่ยทุกวันที่มันมีวันพักมันก็จะมีงานเหล่านี้แต่ว่าอีเวนต์ใดๆก็ตามก็ยังมีช่วงเวลาได้พักผ่อนบ้างแล้วก็ไม่ได้มันไม่ได้นั่นคือจริงๆผมไม่ได้รู้สึกว่าการมาทำงานมันมันเหนื่อยหรืออะไรก็เลยรู้สึกว่าโอเค ใช่
อืมพอมีบทเข้ามาแบบเนี้ยเรามีการเลือกบทยังไงบ้างคะเจฟ
ได้ครับ
หลับตาจิ้มเอา
น่า
เออ
เอ่อผมใช้วิธีการ ดูแหละว่า เนื้อเรื่องทั้งทั้งหมดมันเป็นยังไงอ่านแล้วเรารู้สึกชอบไหมเรารู้สึกเข้ากับตัวละครได้ไหมเรารู้สึกว่ามัน feel กับตัวละครทั้งสองอย่างอะไรเงี้ยก็คุยกับทีมต่อ
อืม
ว่าแบบเออทุกคนเห็นด้วยไหมอะไรเงี้ยก็นั่นแหละครับเราก็ตัดสินใจร่วมกัน
แสดงว่าเราใช้เวลาคิดในแต่ละงานที่เรารับค่อนข้างนานเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่อนข้างนานเลยจริงๆนานมากด้วยครับก็คือแบบใช้เวลากับมันอยู่ประมาณนึงเพราะว่ามันจะมีสิ่งที่เรียกว่าการตัดสินใจแบบชั่วครู่แล้วบางทีเรากลับมามองแล้วรู้สึกว่าโห ไม่ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเออเราก็เลยจะใช้
อืม
เวลาในการตัดสินใจเยอะหน่อยวันแรกรู้สึกว่าเออเราอยู่กับมันสักสิบวันสิกลับมากลับมามองว่าเออมันยังเป็นสิ่งที่เราเลือกอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
อืมไตรตรองไตรตรองอย่างหนัก
ครับ ใช่ เสียงเหินยังไงเพิ่งร้องเพลงมาโอเค
แล้วซีรีส์ตัวเองซีรีส์ของตัวเองตอนนี้อัปเดตเป็นยังไงบ้างพอจะแง้มได้ไหม
ตอนนี้ก็ develop script อยู่ครับผมแล้วก็เรื่องบทแล้วก็ เรื่องส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยคิดว่าเรียบร้อยแล้วมันแบบไม่ค่อยกังวลเรื่องอะไรเหลือแค่เรื่องบทให้เสร็จแล้วก็เรื่อง pre-production ก็โอเคแล้วครับ
สำหรับผลงานหนังของเราเนาะประสบความสำเร็จมากที่เราเล่นไปแล้วมัน
ครับ
ได้ไปฉายต่างประเทศด้วยเทศกาลหนังโตรอนโต
ครับ ใช่
สำหรับเจรู้สึกไงบ้าง
ภูมิใจครับภูมิใจแทน เพื่อนๆด้วยแล้วก็ทีมงานด้วยที่เขาฝ่าฟันกันมาแบบเหมือนการปลูกต้นทุเรียนจริงอ่ะที่กว่ามันจะออกดอกออกผลมันใช้เวลานานแต่ว่าพอมันออกมาแล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ยอร่อยว่ะอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่เราภูมิใจแล้วอยากให้ทุกคนได้ชิมอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่มีหนังเรื่องดีๆอย่างเงี้ยออกมาแล้วก็ทำให้เราได้เข้าไปสู่โลกที่วันนี้ทุกวันนี้ฟังเพลง
อืม
soundtrack ก็ยังรู้สึกคิดถึงอ่ะคิดถึงตัวละครคิดถึง mood อยู่อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอเข้า stream แล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึ่งครับ
อืมาพูดถึง
เพลงเพลงประกอบเราก็ยังแบบว่านะติดชาร์ตยาวนานมากสำหรับเพลงนี้
ครับ ก็ด้วยด้วยความที่ทุกคนสนับสนุนแหละทุกคนชื่นชอบแล้วก็หลายๆคนอาจจะคิดถึง ทองคำคิดถึงหมอคิดถึงจริงนะแม่สีดาหรือพี่เสกอาจจะทุกคนอาจจะกลด่านิดนึงไม่ไม่เกี่ยวกับพี่เตอร์โอเคแต่ว่า แต่ว่าคือทุกคนอาจจะคิดถึงทุกตัวละครในเรื่องแล้วก็เลยอยากจะกลับไปเหมือนผมเองก็ผมก็รู้สึกว่าโอ้แบบพอฟังทีไรก็รู้สึกถึงช่วงเวลานั้นทุกทีอะไรเงี้ยแล้วพอเอาเพลงนี้ไปร้องในคอนเสิร์ตก็ก็คิดถึงเขาอีกอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็คงมีมวลเดียวกันที่แบบเออเราจะหามวลนี้ได้จากที่ไหนนอกจากเรื่องวิมานเนี่ยหรือว่าเพลงนี้อะไรเงี้ย
หลังจากนี้ยังมีซิงเกิลที่เราเตรียมแบบจะแย้มจะปล่อย
มีครับผมพยายามจะทำอัลบั้มอยู่แต่ว่า คือด้วยความที่ แบบ เวลามันค่อนข้างจำกัดมากๆอะไรเงี้ยแต่เราจะมีเพลงที่เป็นปล่อยเป็นภาษาอังกฤษมาซึ่งได้จะได้ฟังกันเร็วๆนี้แล้วเป็นเพลงที่สำหรับผมก็ค่อนข้างใหม่ในในตัวเองกันที่ทำเพลงเป็นสไตล์นี้ออกมาอะไรเงี้ยเพราะว่าอยากจะลอง explore อะไรใหม่ๆด้วยแล้วก็เป็นเพลงสากลเพียวเลยแบบภาษาอังกฤษไม่มีเวอร์ชันไทยก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็เป็น อี พี ที่เป็นแบบภาษาอังกฤษด้วยอะไรเงี้ย
เป็น mood แนวไหนคะ ยังไง
เป็นสามช่าครับ
โอเคเราจะได้เห็น
เห็นเห็น
เดี๋ยวเราจะได้เห็นเจฟเต้น
เห็นเงียบกันกลัวไม่หายใจเมื่อกี้ก็เลย ครับก็จริงๆเป็นเป็นแบบว่า มีความเป็นแบบ future มีความเป็นเบสที่ที่เราได้ฟังดื่มๆแล้วมีความเป็นแบบ anti drop อะไรเงี้ยเพลงเนี้ยมันจะมีความ มีกลิ่นใกล้ๆกันแต่ว่าจะมีความ เร็วกว่ามันจะเร็วกว่า ยังไงฮะสะกิดกันยังไง
ไม่ไม่ก็เร็วๆนี้เนาะเร็วๆนี้
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
จบค่ะบอกอ่ะสุดท้ายค่ะฝากผลงานหน่อยค่ะเจฟค่ะ
ครับผมก็จริงๆฝากอยากฝากก่อนเลยครับผม KingPower ครับผม Delight and Surprises ครับผม <laughs> ผมเกลียดผมเกลียดพี่เขาบอกว่าเห็นไหม
เงย ไม่ใช่
โอเคครับครับผมก็ก็ฝากเอ่อ Delight and Surprises ด้วยนะครับผมก็เอ่อเป็นงานหนึ่งที่เราทุกคนรอตลอดผมก็รอตั้งแต่ปีที่แล้วครับผมก็เป็นงานหนึ่งที่ แบบ เรียกว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมแล้วก็ ฝากพวกเราด้วยนะครับผมที่ไม่ว่าจะเป็น KingPower หรือว่าพวกเราเจฟอโปต้าเหนิงหมีเนยหรือว่าอิงฟ้าเองก็ตามนะครับผมซึ่งก็ หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขสนุกในวันนี้ครับผมแล้วก็ฝากผลงานของผมเองซึ่งก็คือวิมานหนามสามารถรอดูได้ในสตรีมมิ่งหรือว่าต่างประเทศก็ยังมีตอนนี้เพิ่งเข้าไปฉายใน ที่ต่างๆอยู่ครับผมก็ฝากด้วยแล้วก็ฝากเพลงใหม่ที่กำลังจะออกด้วยแล้วก็จริงๆเร็วๆนี้มีเซอร์ไพรส์นิดนึงก็คือจะเป็นตัวปิดของอัลบั้ม Space Shuttle Number แปดก็เดี๋ยวไงก็ฝากรอติดตามด้วยแล้วก็ Happy Ending ครับผม ครับผมแต่ปีนี้ไม่ไม่จบเดี๋ยวลองรอดูว่ามีอะไรอีกครับผม
โอเค
ครับ
ครับอ่ะอีกส่วนค่ะ